เราจะให้ทีมงานทุกคนทาสีแล้วไปแอบให้เนียนที่สุด ให้คนสายตาสั้น และใส่แว่นเมาเข้าไปอีกเป็นคนหา ใครแอบได้เนียนที่สุดวันนี้ รับรางวัลไปเลย
ไอ้ยิ้ม
สวัสดีครับ วันนี้อาจจะดูแปลกตานะครับ อยู่กันที่ห้องทำงานใหม่ของผมครับ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ใครที่อยากมีรายได้เสริมแบบผมนะครับ สามารถทำได้จริงแน่นอนครับ และใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลองเปิดใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะลองใช้สัญญาณเทรดของ Sixy เนี่ย เทรดทำกำไรให้ทุกคนดูนะครับ พอร์ตของผมตอนนี้นี่ก็ใหญ่พอสมควรครับ ประมาณ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ ก็ประมาณแสนกว่าบาทแหละ ตอนนี้สัญญาณเทรดมาพอดีนะครับ ที่คู่ อี เจ ผมก็จะทดลองเทรดให้ดูเลยครับมาผมใส่ไป สามร้อย ดอลลาร์นะครับ คู่ อี เจ สัญญาณตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Sixy นะครับ เป็นตัวช่วยในการเทรดความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งผมใช้เทรดเป็นประจำครับ แค่กดขึ้นหรือลงตามที่ลูกศรบอกให้กดนะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้ภายในหนึ่งนาทีครับ ดูครับ ผมกดไปแล้วครับ ตอนนี้ยังแพ้อยู่ครับ ไม้แรกมีโอกาสแพ้สูงนะครับ ผมก็จำเป็นต้องทบไม้ที่สองระบบนี้จะเล่นกันแค่สามไม้ครับ แพ้ก็คือแพ้จบครับ stop loss ถ้าชนะก็คือได้เงินจบครับมาไม้ที่สองเราก็ต้องทบเงินไปเพิ่มนะครับ มาดูว่าระบบนี้จะแม่นจริงไหมนะ ถ้าแพ้นี่ก็แพ้ดูสดๆเลยเนี่ย คู่ อี เจ นะครับ กดขึ้นเหมือนเดิม ไปใส่ไปเจ็ดร้อยดอลลาร์ป้าบ มาลุ้นกันไม้ที่สองจะเอาอยู่ไหม อาจจะดวงไม่ดีวันนี้ แพ้ก็คือแพ้ครับตามนั้น มาจัดไปเลยครับ ทบไม้ที่สามสุดท้ายครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ไม้นี้ ถ้าชนะก็คือจะครอบคลุม cover ทุกอย่างที่เสียไปเมื่อกี้นะครับ สองไม้ โอ้ไม้นี้ดีสวยครับ มีโอกาสครับ ชนะแน่นอนเดี๋ยวต้องชนะดิ ค่อนข้างชัวร์ครับ ไม้นี้ชนะแน่นอน มานับถอยหลังครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ ผมกำไรกลับมาพอร์ตรวมผมอยู่ที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ ผมกำไรประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ เกือบ เก้าพัน บาท แปดพันแปดร้อย นะครับ อ่ะ คุณคิดว่าเป็นไง ถึงจะหวาดเสียวหน่อยแต่ก็ระบบใช้งานได้จริงครับ พอรับได้ไหมครับ เก้าพัน บาทภายใน สาม นาทีเนี่ย ผมเทรดเนี่ยไม้ละนาที ถือว่าน่าสนใจไหมครับ ตอนนี้สัญญาณตัวนี้ใช้ได้ฟรีนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยในกลุ่ม มีสัญญาณให้ใช้ฟรีเลยครับ และถ้าคุณอยากเก่งกว่านี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับในกลุ่ม มีไลฟ์สดสอนทุกวันนะครับ เทรดไปพร้อมกันกับโค้ชได้เลยนะครับ มีผู้ใช้สัญญาณตัวนี้เนี่ยเกือบ หนึ่งแสน คนแล้วครับในประเทศไทย ย้ำอีกทีนะครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าคุณเป็นมือเก่าเนี่ยที่เทรดมานานแล้วยังไม่ได้กำไรเนี่ยเชิญทดลองอันนี้ได้เลยครับหรือถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเทรดยังไงเนี่ยก็เชิญมาได้เลยเหมือนกันครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาทุกครั้งก่อนลงทุนนะครับ แต่ถ้ายิ่งเราเก่งเนี่ยยิ่งเรามีความรู้มากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงก็ยิ่งลดน้อยลงครับ ถ้าใครดูและสนใจนะครับ กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดีสวัสดีค่ะ ozrealman ทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นซ่อนหากับคนในบ้านวันนี้
เย้
มึงอีกแล้วเหรอ
โดยที่ใส่แว่นไอ้นี่ด้วย คือสายตาสั้นด้วยแล้วก็ใส่แว่นแว่นเมาด้วย
ใช่ใช่
มึงอีกแล้วเหรอ
ในการหา
ย้อนย้อนอดีตไปที่แว่นเมา
ถูกต้อง
เขาตกคงตกคลอง นี่อานุภาพของแว่นนี้ไม่ธรรมดา เดี๋ยววันเนี้ย เราจะแอบกันแบบเนียนที่สุด
ใช่ต้องบอกก่อนว่าเยลเนี่ยสายตาสั้นประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยคือถ้าถอดเนี่ยคือมองมองไม่รู้แล้วเนี่ยสามารถตบได้เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเนี่ย
มองไม่เห็นอยู่แล้วใช่ พ่อพ่อ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยใครที่สามารถซ่อนแอบจากเยลได้ในบริเวณแถวเนี้ยเนี่ยแหละเออโดยการที่ ให้เยลหาเจอเป็นคนสุดท้ายได้เนี่ย รับไปเลยหนึ่งพันบาท
มันแยกไม่ออกหรอกระหว่างกูกับพี่หน่องอ่ะ
เฮ้ยเหมือนกัน เหมือนกันเลยเนี่ย
มึงทำผิดแล้ว
ไอ้สัตว์แต่งตัวเหมือนกันเลย
มึงกี่ครั้งแล้วเนี่ย ฮะ
มึงก็อยู่บ้านมึงไม่เปลี่ยนแล้ว
มึงอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเขาเดินมาขับสนุกเลย
แม่งจะช่องกูนะเกือบทุกอาทิตย์เลย
พี่น้องย้อมผมทองย้อมผมทอง
ใส่เสื้อเหมือนกันทุกคลิป
เจอแล้วไอ้บ้า บาวันนี้มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะได้รับเงินรางวัลหนึ่งพันบาท
แต่มีข้อกำหนดว่าการซ่อนแอบของคุณจะต้องผ่านการทาสีเท่านั้น
อืม
โดยเราได้ซื้อสีมาให้คุณเยอะมากๆ ให้คุณเลือกกันเอาเองว่าคุณ
โอ้ ดูว่าให้มันเนียน
มันคือการพรางตัว มันไม่ใช่การซ่อนแอบที่แบบโอ้โหเข้าไปอยู่ในรังเข้าไปอยู่ในอะไรอย่างนี้คุณอาจจะทาตัวเป็นสีน้ำตาลแล้วไปเกาะกับ
ใช่ ใช่ใช่
ซ่อนแอบกลางแจ้ง
ต้นไม้ ถูกต้อง
ตามตามหลักอะตาไม่ดีมองไม่เห็นหรอก
ใช่
อืม
มองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยว
เหรอ เหรอ สัตว์เหรอเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวโยเดี๋ยวโยจะออกไปแล้วแล้วเดี๋ยว
เหี้ยไม่ใช่ตาบอด
เดี๋ยวให้พวกคุณจัดการของคุณไปเลยเลือกสีกันเอาเองว่าจะอะไรยังไงอย่ามองไม่มอง
ผมจะเป็นคนตามถ่ายมานะ
เออ
โอเค มา
สีเขียว
ใครเอาสีอะไรมาดู
สีเหลือง
ว่าจะแอบตรงไหน
สีแดง
วิเคราะห์ก่อนเลย
สีดำ
ผมมาสีดำ
พ่อจะไปแอบตรงดำอ่ะ
ผม
เออ
สีเหลือง
สีเหลืองไปแอบตรงไหนเออว่ะเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
มึงอย่าเพิ่งเทนะ
เขาเรียกอะไรเนี่ย
นั่นยางมาตอย
ยางตะตอย
อ๋อถุงยางมะตอยมันสีเหลืองเออเออ
ยางตะตอย ได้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 
เออเออเออได้อยู่นะ
กูเป็นสีน้ำเงิน
ยางตะตอย
สีน้ำเงินลายถังน้ำเหรอ
เฮ้ย
อย่าใกล้ๆกันเลย
มึงอย่าเสียงดังสิ
เฮ้ยไม่เอาดิมันมาใกล้กู ไอ้เหี้ยไป
มึงอย่าเสียงดังเอาพี่สีอะไร
ผมสีเขียว น่าจะสิงแถวต้นไม้เนี่ยแหละวะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วว่ะ
อยู่ตามต้นไม้ใบไม้
รอบที่แล้วมันก็
เฮ้ย
ใช่ไหม
ง่าย
สามไม่เอามึงต้นไม้ไปสองรอบแล้วมึงเอาสีแดงไป
เออไม่เอามึงเอาสีแดงไป
กูสีแดงมึงให้กูไปซ่อนไหน
เฮ้ย
นู่นไง
รอบที่แล้วชนะนี่พิมลานอ่ะ
เออ
เออ
มึงอย่ารู้เยอะดิ
มึงจะเอาเงินพันใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวพอมึงปีนขึ้นแหละมันก็ไม่มีใครมองมึงแล้ว
เออเออ ไม่ต้องพูดเยอะ
ได้ได้
ทาใครก่อนดีวะ
เอาแล้ว
พี่หน่องมาสีอะไร
เดี๋ยวกูทาสีเขียวไปอยู่ใต้ท้องรถ
เออสีเขียวไม่มีคนเอา
อ่าเขียวเขียวเออผัดกันมั่งผัดกันมั่ง
งั้นเราเริ่มทากันได้เลย
ไป เฮ้ยของพ่อดูดีสุดอะ
เออเนียนดีว่ะ
ดูแบบ
ดูพ่อดูสกปรกดิ คนอื่นเขาดูสะอาดอ่ะพ่อก็เป็นสีดำมาพ่อดูสกปรก
จากพันหนึ่งนะ
เออพันหนึ่งพ่อ
กูไม่สนหรอก
พันหนึ่งต้องชนะนะ
พันหนึ่ง
เออ
แต่พ่อแพ้นะ
กูชนะ กูอะ
งอแงงอแงงอแงแล้ว
เฮ้ย
Five minutes later.
แม่งมาเล็งไว้ทีหลัง
ทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ
พันหนึ่งเราเอาไหมน่ะ
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
เอาฮาอย่างเดียว
เอาห่างเด้อ
ถ้าอย่างนี้ใส่กางเกงสีมันตัดมันก็มองเห็นดีวะ
ใช่
หรือทางเกงไปเลย เดี๋ยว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 โป๊เกินโป๊เกิน
นี่อะไรของคุณครับเนี่ย
เนียนจริงป่ะวะ ไอ้เหี้ยถ้ามันมองไม่เห็นด้วยตาบอดชัดๆ
มึงหากูไม่เจอหรอก
เออน้ำมันสวยดีว่ะ
ต้นทอง
เฮ้ยผมว่าพี่ชาติได้อยู่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองถอดแว่นก่อนเออเห็นอยู่ดีอ่ะ
จริงอ่ะ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวดูดิ
insert ก่อน insert ก่อน insert ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปดิ
กูไม่มีเวลากูไม่มีเวลา insert แล้ว กูไม่มีเวลา insert แล้ว
เอาเอางั้นอยู่ไปเลยงั้นอยู่ไปเลยเฮ้ยเนียนว่ะเอางี้เลยเหรอ คือใครจะมาเผลอถอยรถนะ
เฮ้ย
เออได้อยู่เนี่ยเนียนอยู่
นี่นี่อะไร ไอ้สัตว์นี่นี่อะไร
เฮ้ยเพื่อนลงทุนว่ะมีต้นไม้แล้ว
ไม่มีใครรู้แน่นอน
เออมีสิทธิ์ชนะว่ะพี่
อะ
มีสิทธิ์ชนะว่ะผมบอกเลย
เนียนไหม
พี่กับพ่ออ่ะสองคน
เนียนกิ๊ก
โอเคนะอยู่นี่นะโอเค
พี่แดงบนรถเนี่ย
เออ ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ่ะลองไปนั่งเลย โอเค โอเคเดี๋ยวมาติดกล้องไว้ให้ทำตัวนิ่งๆนะ พร้อมนะ
มันเนียนไหมเนี่ย
มันแล้วแต่คนมองอ่ะมันก็แดงเนียนอยู่อ่ะ
Three hours later.
ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วครับเราไปถามเรียกไปเรียกคนหามาก่อน เยว มาเลย ข้างนอก
ก็สายตาสั้นใช่ไหมแล้วมันใส่อันนี้ยิ่งมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
ไปมา พาไป
โอเคแล้วเขาต้องเดินหาดิถ้าตัวพาไป
มาเขาพามาจุดกึ่งกลางก่อนเดี๋ยวมันมีบันไดมีอะไร
โอเคโอเค
สามสองหนึ่งอ่ะหาได้เลย
เนี่ย เนี่ย เอ้น่าจะน่าจะ น่าจะไอ้ยิ้ม
คนแรกเลย คนแรกเลย
โอ้ยเหี้ย
ไม่เนียนเลยเหรอ
เนียนสุดๆนะ
เออว่าเนียนนะ
อันนี้
เฮียแม่งเห็นเฉยเลย
มันเห็นขาเป็นอย่างเงี้ย
บางโดนคนแรก
อะไรวะ
แพ้แพ้ออกมาเลยแพ้
เดินเลยไปหน่อยก็ไม่ได้ เหี้ยให้กูเล่นแป๊บเดียว ไอ้สัตว์ทาสีนานหมดเลย
เอาตามจริงคลิปนี้ไม่มีเตรียมเห็นคือเห็น
ทาสียังนานกว่าเลย
อันนี้แม่อันนี้แม่
อ๋อ
กูเนียนขนาดนี้แม่ง
วางชนรถ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเนียนปะล่ะ
มึงอยู่เฉยๆเนียนกริบ
อะไรวะมองไม่เห็นเลยทำไมเห็นไอ้บังคนเดียวอ่ะ
จงใจไง
ไม่ ไม่รู้เรื่องเลยก็เดินมาขามัน
ระวังระวังล่วงระวังทางเดินเออ ผ่านไปสองนาทีครับคุณเหลือเวลาอีกแปดนาที
อ่ะสิบนาทีเหรอ
เออให้สิบนาที
มองไม่เห็นใครเลย
พุทธังบังตา
อ่ะ
ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า
อาจารย์ตัวเอง
นี่ใครอ่ะมองเลยอ่ะ
ออกเลย
ตบเหี้ยเลยขนาดนี้ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นเลยมันมองไม่เห็นมันตบถูกหน้าได้ไงวะ
เล็งเล็งไม่โดน โดนหน้าโดน
ไอ้สัตว์มึงหลอกวะเนี่ย
ไปสองคนแล้วบางยิ้มพิซซ่าโดน
โอ้ไอ้เหี้ยกูเนียนจะเนียนสุดๆแล้วน่ะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ของไอ้บังเห็นบ็อกเซอร์มันอ่ะ
เฮ้ยเจอใคร เจอใครเจอใครเจอใคร นี่มันเครื่องยนต์ <laughs>
โอ้ยากจังอ่ะ
ยากยากบอกเลยอีกอีกที่เหลือยากนั้นแล้ว
ทำไมสองตัวเขาหาง่ายจังอ่ะ
เขาอยู่สี่แยกไง เขาอยู่ทางผ่าน
โอ้โหเอาโล่เลยอ่ะอีกสามคนเอาโล่เลยอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ อีกสามคน
ยากจริงอันนี้ยากจริง
ที่ไหนอ่ะโอ้
อ้วกก่อนเปล่า
โอ้ยอยู่ไหน
นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด
โอ้ยเหี้ยน้ำหนักเกือบสองร้อยโลหาไม่เจอ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
ของเนี่ยพวกกูเจอ
ไม่เห็นเลยอ่ะมันไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เห็นก็ไปดูที่อื่น <laughs> ไม่เห็นก็ไปดูที่อื่นตรงไหนยังไม่หาหาไปก่อน ดูให้ดี
นิ่งไว้
เหลืออีกสี่นาทีครับ
นิ่งไว้ นิ่งไว้
ค่อยๆค่อยๆ
Turn down for what? Turn down for what?
อยู่ไหนอะ รถอยู่ไหน
ไม่มีในรถ
จริงเหรอ
อีกสามนาที
ตาเอ๋ผู้ใดเอ่ยทายเบิงดู
เดินจนได้ เดินจนได้
มันก็เดินไปทางนู้นอยู่แล้วมึงก็ยังพาวนมาทางนี้อีก
มันมาเอง
โอ้โห
เลยสองท่าน
ตายห่าแล้วพี่หน่องกับพ่อ
เออเหลือพี่น้องกับพ่อ
อคติกันเรื่องเงินอยู่ด้วย แต่งกันไม่ลงตัว
คือมึงเดินผ่านไปเผินมามาแล้วทั้งมันอ่ะเออใช่
จริงเหรอ พี่หลงตัวขนาดนั้นฉันจะผ่านได้ไง
เนียนมาก เนียนมาก เนียนมากเนียนมาก
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เป็นตะคริวแดงไปแล้วบ้างปะเนี่ย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ว้าย
ยังโง่ดิ
ใบหน่อยได้ไหม
แถวแถวหน้าบ้าน
หน้าบ้านเหรอ
แถวแถวหน้าบ้านสีดำสีดำ หายตายหาไม่เจอ หายตายก็หาไม่เจอเอานับถอยหลังเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหมดเวลาถอดแว่นเลย
อย่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งให้เขาออกมาเขาขอลองถอดแว่นแล้วแบบหาสายตาสั้น
ได้ได้เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีลองถอดแว่นแล้วหาดิอ่ะไม่เจออยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวให้มันปรับสายตากัน
ลองดูยาก
แต่ว่าตอนนี้นะ
อันนี้ยากมาก
กูว่าให้มันใส่แว่นสายตาก็หาไม่เจอ
เออยากมาก
เหมือนมึงเหวออะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลแล้วนะเขาชนะแล้วนะแต่นี่อยากหาเฉยบอกให้อยู่แถวรถ
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง
โอ้โห
คงจะเจอหรอก คงจะเจอ พ่อออกมาพ่อชนะแล้วพ่อ ชนะแล้วพ่อออกมาพ่อ
กูลุกไม่ขึ้น
เฮ้ยพ่อมึงรู้ไหมขึ้น โอ้โหนอนใต้รถอ่ะใครจะไปเจอ
กูลุก กูลุก
โอ้โห อยากจะตัวตะกั่ว เจอได้ไง
สารตะกั่ว ชนะแล้วพ่อวันนี้ แต่ต้องหาเงินรางวัลกับพี่น้องนะ ชนะทั้งคู่
ไหนวะ
มามามานี่เลยมานี่เลย
เหรอ
ไหนๆก็ยังไงเขาได้เงินรางวัลอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องเฉลยไหมปล่อยให้มันยืนอยู่งั้นนะ
อืม
ปล่อยเลย
<laughs> ผ่านแล้วผ่านแล้วเดินเฉี่ยวกันแล้ว
จริงเหรอ
เออเฉี่ยวกันแล้ว
เฮ้ย
เออเดินเฉี่ยวกันแล้ว
เฮ้ย
สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก
อันนี้เห็นแล้ว
เออเห็นแล้ว เห็นพี่น้องลงมาชนะแล้วพี่น้อง
โอ้ยเฮ้ยมดกัดแทบตาย
ลงมาลงมาชนะแล้ววันนี้ แบ่งเงินแบ่งเงิน
แบ่งกันใครอะ
แต่ยังไงมีผู้ชนะสองคน ผู้ชนะสองคนนะครับที่เยลหาไม่เจอพ่อ
เย้
และพี่น้อง
ตังค์ไงคุยกันก่อน
ก็แบ่งคนละห้าร้อยไงความพยายามไม่สูญเปล่าครับวันนี้
รู้แต่ว่าของหนูยาก
โอ้ยแอบอย่างนี้
มันหาไม่เจอหรอก
คือเหมือนจะโกงอยู่แล้วอะ
ทำยังไงอ่ะ
สรุปวันนี้ได้สองคน
มาตัง
หนึ่งพันบาทแบ่งแบ่งตังกันคนละ
เดี๋ยวเรามอบตังเลยแบ่งตังกันคนละห้าร้อยบาท
เย้ เอาไม่ไม่ไม่เข้าห้องไปถามก่อนเหรอ
ถามดีกว่า
สงสาร
เดี๋ยว
เออถามดีกว่า
เดี๋ยวต่อยกันอีกนะ
เออ
ใจว่า
ถามดีกว่าเออ ถาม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 
ถามเปล่าถามเปล่า
ถามเลยถามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถามแล้วได้คนเดียวเลยใช่ป่ะ
เขาไม่ใช่ทีมเดียวกันเอาใจนี่กันทำไมล่ะ
ใช่ป่ะ
ถามถามถาม
ถามแล้วได้คนเดียวเลยป่ะ
แอบอ่ะ
แต่นะ
เขาทรหดมากนะ
ได้ มาเอาคนเดียว เอาคนเดียวไม่แบ่ง
เอาคนเดียวนะ
ใช้คนเดียวได้เป็นพันเลยนะ
อ่ะ เออ
มาเลย
คือเขามีสิทธิ์ได้อยู่แล้วเขาชนะทั้งคู่เออเขามีสิทธิ์แบ่งกัน
ไม่ก็ก็ก็คือก็คือเพื่อนเราจะเอาคนเดียวอ่ะ
ประเด็นคือ เขาเกิดว่าเขาอยากได้พันหนึ่งคนเดียวกันไอ้นี่ก็อยากได้พันหนึ่งนี่ก็อยากได้พันหนึ่ง
คือ คือห้าร้อยไม่พอใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเลยนะ
แบ่งครึ่งกับมันแล้วมันเสียเกียรติ
ไอ้นี่ก็อยากได้พัน เขาเขาเขาไม่ยอมกันเอาไงเอาไง
ก็เอาไปห้าร้อยก่อน
ไม่เอาจะเอาพัน
อ่ะห้าร้อย
ก็มันก็มันชนะสองคน
ไม่ได้เอาพัน
จะให้ทำยังไง
เฮ้ยถ้างั้นให้ให้อีก
เฮ้ยแต่แต่พี่เอาห้าร้อยแล้วจบเลยนะ
ให้อีกอีกสองนาทีไปแอบหาใหม่
ไหน
เออเอาวะล่ะ ไปทางไปทางตัวใหม่
เอาเลย ได้
เอาจากทางอื่นไม่ได้เหรออีกห้าร้อยอ่ะ
ฮะ
ทางขายพระทางอะไรไม่ได้เหรอ
เขาจะเอาให้ขาดเขาจะเอาให้
ไม่เอาจะเอาทางนี้ ทางนี้
เอางี้เข้าห้องถามเลยดีกว่าแบ่งไม่แบ่ง
เอามาเลย
มึงเอา
อ่ะเอาไปเขาจะเอาเข้า
ถามอะไรคืออะไร
เดี๋ยวเราไปคิดคำถามกันแค่ให้เขาตอบเหมือนกันก็พอ
อ่า
อ่า
แล้ว แล้วคือยังไงแล้วคือ
เอากันคนละห้าร้อยก็ไม่ต้องเรื่องเยอะแล้ว
เออ
เอาความคิดเอาความคิด
กูตีพ่อ
ถ้าเกิดตอบว่าแชร์ก็คือ
โยนเสาไหมโยนเสา
โยนเต๋าไอ้อะโยนเต๋า
เต่ายักษ์ใครได้แต้มเยอะก็เอาไปเลย
เต๋าเต๋าเอาโทรศัพท์
เออ
เฮ้ยไม่เอาอย่างนั้นอย่างอย่างอย่างนั้นมันก็เรียกว่าการ
มา
เลยเลย
อย่างนั้นการพนัน
อะไรเนี่ย กติกาเขาก็เป็นกติกา โอ้ยสัตว์เอ้ย จะมางอแง
นอกจากทาตัวมืดแล้วใช้อำนาจมืดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบอ่ะนะ
จะเอาจะเอาห้าร้อยหรือจะเอาพันหนึ่ง
เอาผ่าน
อ่ะงั้นไปไปชบกันใครใครแพ้ใครแพ้ไม่ได้ไปไปชบเลยเออ
เอางั้นเหรอ
ว่าพ่อแพ้
เฮ้ย
แล้วพี่หน่องเขาเต็มใจเหรอ
ไม่ได้การพนันเนี่ย
พี่เต็มใจไหม
ไม่เต็มใจกูเอาห้าร้อย
เออไม่ได้
คุณจะมา
ปอดอ่ะแม่งปอดว่ะ
อ่ะ แบ่งไปคนละห้าร้อย
ได้ห้าร้อยเจ้าพัน
อะไรได้ห้าร้อยแน่ๆจะไม่เอาแล้วก็ไม่ได้สักบาท
เออ
แล้วร้องไห้
เดี๋ยวเป่าแพ้หมดเลยทีนี้
กำขี้ดีกว่ากำตด
เออ
เออเฮ้ย
ตอดมันเดิมได้นาน
พ่อใครเนี่ย ใครสอนมาเนี่ย
อ่ะวันนี้ชอบไหมก็ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะก็วันนี้โอเคไปเจอกันได้ใน อี พี หน้าซ่อนแอบมาดูกันว่ารอบหน้าขอเอาเป็นบีบีกันยิงได้ไหม
ได้เลย
ไปดู
อะไรอ่ะ
เป็นเป้มาไปดูเป็นเป้มาสมัยก่อน
หนังยางก็จะตายอยู่แล้ว
อ่ะไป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 ดีกว่าเดี๋ยวไปดูเขาล้างกันดีกว่า
Five minutes later.
ไปถึงเวลาล้าง
โอ้โห
เชิญ
จังไรออกนะ
ออก
ไม่ออกพ่อมึงโกหก
ดีใจไหมครับเจอคนแรก
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลย
เรานะ
เออ
เสือกมาอยู่สี่แยก
แม่ง อย่าเดินรวมกันได้ไหมไอ้เหี้ย
การจราจรคับข้าง
เฮ้ย
เสือกไปอยู่สี่แยกกันดิไม่ไปอยู่เออในทรงในซอยมาอยู่สี่แยกเลยใครก็เห็น
เหี้ยกองนี้มันหนักใหญ่
ไอสัตว์ถ้ามึงเกาะหลังรถเด็กก็จบแล้วมองไม่เห็นแล้ว
ถ้ากูจะเอาตังค์กูไปอยู่ในถังขยะเหลืองก็ไม่
ใช่
เออ
แล้ว
นี่กูรู้ว่าใครนั่งโต๊ะบ่อยสุด ไอ้เหี้ยโต๊ะเหลืองรอบตัวหมดเลย
เหลืองเหลือง เหลืองเหลือง
ไปล้างไว้
อ่ะเยิ้มอย่ากดกูง้อ
น้ำยาฟอกขาว
ง้อง้อง้อ
สัตว์หน้าก็เป็นฝีตังค์สักบาทก็ไม่ได้กูต้องมายืนล้างเหี้ยอะไรอย่างงี้อีก
ถ้าเกิดหารสามมันเท่าไหร่วะคนละสามร้อยสามสามเหรอ
ก็หารสี่คนละสองร้อยห้าสิบพอ
ตอนแรกจะหารสามแล้วไง
ตั้งนานได้
เจอพี่สำราญ
ในใจเฮียเออจะได้หารสาม
เนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์ ยังมึงไม่น่ากลัวเลย
ทำไมเงามันตามตัวมาวะ
แล้วเล่นเหมือนเหมือนกลัวกลัวกลัวไม่ชนะไปอยู่ใต้รถ
ก็ต้องเอาก็ต้องเอา
เขาจะเอาอยู่แล้ว
อ๋อต้องเอาจำเป็นใช่ไหมพ่อจำเป็น
เป็นช่วงนี้ร้อนตัง อย่าสะบัดเลยพ่ออย่าสะบัด
คุณคิดไหมครับว่าวันนี้คุณจะได้เป็นหนึ่งในผู้ชนะ
เอาจริงๆนะ
คิดไหมตอนแรก
คิดว่าโดนแล้ว
คิดว่าโดนแล้ว
โอ้เดินเฉียดหัวพ้องตีนไปเลย
แต่คุณพอนะห้าร้อยใช้พอนะ
พอสบาย
เนาะไม่อยากได้พันเนาะ
ไม่อะไม่ได้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
นี่ยังใครจะทะเลาะกันไม่หายด้วย
มันเป็นเกม
สองคนนี้ชอบทะเลาะกัน
เกมมันเกม
ให้มา
จริงๆเบื้องหลังอะคือเขาไม่ถูกกันนะ
พอได้ตั้งห้าร้อยไปเข้าคาแคร์ก็ได้มั้ง
ไหนอ่ะ
เนี่ยลุงทีหลังก็บอกแล้วเวลาเดินให้ระวัง
ตกตกน้ำคลำเลยเป็นไง
มีข่าวร้ายจะบอกว่าทุกสีออกหมดเลยยกเว้นสีแดงมันไม่ออก
สีแดงมันติดกับเนื้อเยอะ มันต้องถูแรงหน่อย
ฝังเขาไปเลยมั้งว่า
นั่นแหละมันต้องซ้ำหลายๆรอบหน่อยโฟมล้างลงล้างหน้า cleanser ใช้ไปเดี๋ยวก็ออก
แป๊บเดียวมัน
<laughs>
เดี๋ยวก็แป๊บนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ออกโฟมล้างหน้าซ้ำไปสระผมสระผมเดี๋ยวก็ออก
Ten minutes later.
ได้ ได้ข่าวว่าสีเหลืองเป็นไง
เออไปนั่งอ่านข้างหลอดมาเขาบอกว่าเหลืองกับแดงจะล้างยากหน่อย ไปหมดแล้ว สองตัว
เฮ้ยจะออกอะไรนานออกอยู่นะ
กว่ากูจะ
แต่นานแต่นาน
เขาล้างไปหมดแล้วอ่ะ
แดงเนี่ยเลือดแล้วเนี่ย หนังเลือดแล้วไม่
แต่นานแต่นาน
สีน่ะ
ล้างให้ออก ล้างให้ออก
เนี่ยล้างไปแล้วยังไม่
นี่ไงเอานี่คัดดิ
โอ้โหแสบเนี่ย แสบเลยเนี่ยเป็นทางเลยเนี่ย
อ่า
นึกว่าสกอตไบรท์ อย่าเล่นบ่อยนะปีละครั้งครึ่งครั้งพอ
เก่งกว่าคนอื่นก็ต้องแสบกว่าคนอื่นวะ
เก่งกว่าคนอื่นเลยโดนคนแรกเลยให้มันเร็วๆที
ก็นี่ก็เร็วอยู่นี่กูไปเอามาอีกอันนี้
เขาถูตีแล้วมูถูหน้าต่อ
เช็ดฟุต
เนี่ยตั้งแต่กูกูเกิดมาเนี่ยกูไม่เคยเหี้ยขัดตัวไอ้ขัดตัวนานขนาดนี้
อ๋อ ขัดสีจะหวีวันนะ
ไอ้เหี้ย
ออกอยู่ แต่ว่าโทนเหลืองมันติด skin อยู่ติดติดเนื้อ
สภาพเป็นคนเมาเลย
<laughs>
เหมือนเมาแล้วไม่ได้เล่นสีอ่ะแล้วตื่นมาเฮ้ยอะไรวะ สีทากูวะ พี่แม่งเหรอ
สีเขาไว้ทาตัวอยู่แล้ว
เขาไปกันหมดแล้วมึงเคยเห็นคณะงิ้วเหลือกี่คณะล่ะ
ไม่มันมันมันไม่ค่อยมีแล้ว
มันเป็นเพราะสีหรืออะไรที่มันหายไปอ่ะ
มันเป็นเพราะเขายุคใหม่แล้วเขาไม่ค่อยเล่น
ไม่ใช่เป็นมะเร็งเหรอ เขาหายหายไปเนี่ย
ว่าน่าจะมะเร็งมาที่ว่าเขาปิดคณะไปปิดคณะไป
มันคนเขาไม่นิยมแล้ว
เช็คประวัติหน่อย
Seven hours later.
ก็นึกว่าสะอาดแล้วเดินไปเดินมา เอาอะไรทาให้เขาอ่ะ cleanser เหรอ อ๋อ ก็ดูโหดดีนะเหมือนพวกสักหน้า
ลำพัง นับวันเหมือนคนอยู่ข้างถัง เดี๋ยวไปเอา cleanser ดีกว่าได้ออกอันนี้
เออโหดเนอะโหดเพราะมองคือเห็นป่ะพอขอบตาดำแล้วเหมือนคนคุกอะโหดดี
เนาะ
เออ โหดดี
เจ้าพ่อ
โคตรโหดอะ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้นี่ไงพวกพวกจอมขมังเวท
อ่า ลองดูดิแม่ไม่กล้าเลย
อืมฮะ
<laughs>
เอ๊ะ
เห็นนะไม่กล้าเลย เห็นนะกลัวเขากลัว
แค่ทาขอบทาขอบดำเนี่ย
เออเขากลัว
ของมึงกับกูใครดำกว่ากัน
<laughs> อ้าวโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
อย่าให้เขามาเล่นเลย
<laughs>